หมุนได้จี้
หันไปข้างบนดิ
หันไปไหนอ่ะ มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีนะคะฝั่งนี้เป็นป๋าติ๊กกับผู้กองนะคะ ฝั่งนู้นเป็นพี่โก้อ่าเป็นเจ้าโก้กับพี่เล่นะคะ แม่ฝาดหน่อย จะลง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติของเด็ก ใจเย็นโยนเพื่อนก่อน แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ค่ะพี่เล่เสิร์ฟมาผู้กองเปิด ยกขึ้นไป เจ้าโก้เกี่ยว ตับ โอ้ โอ้ย เอาเปล่า แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ค่ะผู้กองเซิร์ฟพี่เล่เปิด เจ้าโก้ยกเองเตะออกนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ค่ะ โอ้เสิร์ฟดีนะคะ เปล่า แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อศูนย์ค่ะ เป่าเป่า ไปนู่น
ไม่ได้แลกข้ามนะ
สองฝั่งนี้ได้สอง แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อสองค่ะพี่เลเสิร์ฟมากองเปิด ยังอยู่ ป๋าติ๊ก แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสองค่ะ ป๋าติ๊กเปิด ยกขึ้นไป ซับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสองค่ะ แต้มสองต่อสองค่ะ ผู้กองเปิด ยกเข้าไป แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสองค่ะ โอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆนะคะโอ้โหผู้กองบอกชักเลย ฟาวนะคะ แต้มห้าต่อสองค่ะ โอ้ย เตะออกนะคะลูกนี้สำหรับป๋าติ๊กนะคะ กอง แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้านะคะ ว่า ป้านั่งคุยโทรศัพท์อยู่ เอาดูสิเอาดู แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสี่นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้าค่ะ กองยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้านะคะ โอ้โห
ลูกดี
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อห้าค่ะ ตาติ๊กเปิดกองยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อห้าค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อห้านะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อห้าค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อหกนะคะผู้กองเสิร์ฟไป ไป แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้าค่ะ พี่เล่เสิร์ฟมาผู้กองเปิด ยกขึ้นไป ตัด พี่เล่เกี่ยวเจ้าโกยกขึ้นมาแปะข้ามมาก่อน แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อห้าค่ะ อืม แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อแปดค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อแปดนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อหกค่ะ แต้มตอนนี้หกต่อแปดนะคะ แต้มตอนนี้เจ็ดต่อแปดนะคะ กองเสิร์ฟไปเจ้าโก้เปิด แม่นิดเดียว ไอรินสู้ๆ ไอรินเก่งเว้ย แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะคะ แต้มเก้าต่อเจ็ดค่ะ เปิด ยกขึ้นไป ดีนะคะลูกนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อเจ็ด ติ๊กเกี่ยวกองยกขึ้นไว้ป๋าติ๊กเตะโอ้เป็นแต้มนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อเก้าค่ะ ผู้กองเซอร์ไปเจ้าโก้เปิด แต่เข้าโอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อเก้าค่ะ โอ้เจ้าโก้ ตอนนี้แต้มของผู้กองกับป๋าติ๊ก ขยับไปเป็นสิบต่อเก้านะคะ ผู้กองเซอร์ไปเจ้าโก้เปิด พี่เล่ยกขึ้นมาเจ้าโก้ตีหัวปา จ้า จ้ะระวังตกนะรู้ป่ะ เออ ยกขึ้นไป แต้มตอนนี้เป็นสิบต่อสิบนะคะ พี่เล่เสิร์ฟมาผู้กองเปิด ยกขึ้นไปล้นนะคะ เจ้าโก้โอ้ ตอนนี้แต้มของฝั่งเจ้าโก้กับพี่เล่ขยับไปเป็นสิบเอ็ดต่อสิบนะคะ แต้มเดียวเกมค่ะสิบเอ็ดต่อสิบค่ะ เกมนะคะเซตนี้ ฝั่ง เจ้าโก้กับพี่เล่ชนะไปที่สิบสองต่อสิบแต้มนะคะ